วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเกษตรอำเภอหนองสองห้อง ร่วมกับกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น จัดงานรณรงค์ไถกลบตอซังข้าว และวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร หยุดเผาเท่ากับเราได้ปุ๋ย ณ แปลงนานายเทวกรพรหมสวัสดิ์ ประธานแปลงใหญ่ข้าวทั่วไป บ้านบางคูน หมู่ที่สี่ ตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น
โดยมีสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวเข้าร่วม วัตถุประสงค์ของการจัดงานให้เกษตรกรสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ รู้วิธีการจัดการการใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ทดแทนการเผา ด้วยหลัก สาม อาร์ โมเดล อาร์ หนึ่ง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยการจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่น ไถกลบฟางข้าว ซึ่งการไถกลบฟางข้าว สามารถลดต้นทุนการผลิต คิดเป็นธาตุอาหาร เอ็น พี เค คิดเป็นมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทต่อไร่ อาร์ สอง ปรับเปลี่ยนชนิดพืช มีการปลูกพืชผสมผสาน พืชมูลค่าสูง มุ่งสู่มาตรฐาน จี เอ พี อาร์ สาม เปลี่ยนเป็นพืชทางเลือก การปลูกพืชหลังนา ที่ให้ผลตอบแทนที่สูงกว่า เช่น ถั่วลิสง ฟักทอง ข้าวโพด แตงโม เป็นต้น ในงานมีการสร้างการรับรู้เกษตรปลอดการเผา การขยายผลเกษตรกรปลอดการเผาในพื้นที่การเกษตร พร้อมทั้งสาธิตเทคโนโลยีการจัดการพื้นที่เกษตรทดแทนการเผา ได้แก่ การไถกลบตอซังข้าว การหว่านพืชปุ๋ยสดปอเทือง การปลูกพืชผสมผสาน เช่น กล้วยหอมทองบนคันนา การปลูกไม้อาคาเซีย เพื่อแก้ไขปัญหาดินเค็มในพื้นที่ และการปลูกไม้ผลมูลค่าสูงได้แก่ฝรั่ง ที่ได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอหนองสองห้อง และสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ ความคาดหวังให้เกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ข้าว ได้ตระหนักถึงปัญหาและผลกระทบจากการเผาในพื้นที่การเกษตร ใช้แนวทาง สาม อาร์ เพื่อลดปัญหาฝุ่นควันภาคการเกษตร และการสร้างเครือข่ายชุมชนปลอดการเผา เพื่อเป็นต้นแบบการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันภาคการเกษตรอย่างยั่งยืน